ก็ความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนโรงเรียนโนนไทยอีกเช่นเคย นักเรียนถามว่า โบสถ์กับสุเหร่าต่างกันตรงไหน สุเหร่านั้นเป็น ศาสนสถานของศาสนาอิสลาม เป็นที่ไหว้พระ คือทำพิธีนมัสการ สิ่งที่เคารพสักการะของเขา ตลอดถึงพิธีทำละหมาดถ้าเราก็เรียกว่าสวดมนต์ โบสถ์นั้นก็เป็นปูชนียวัตถุ ในศาสนาพุทธก็ใช้ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์ และใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญบุญของชาวบ้าน ก็มีความสำคัญในศาสนาทั้งสองศาสนา แล้วก็ใช้ในกิจกรรมหลักๆของทั้งสองศาสนารูปแบบเราก็เห็นว่าต่างกัน สุเหร่านั้นจะใช้แนวของพวกอาหรับ ส่วนมากก็จะมีโดมกลมๆอยู่ข้างบน โบสถ์ก็อย่างที่เราเห็นในที่ทั่วๆไป ก็สรุปว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นศาสนา วัตถุด้วยกัน แล้วก็ศาสนสถานด้วยกัน ถามว่าถ้าเรามีเพื่อนที่เรารักมากแต่เขากลับทำให้เราเสียใจ เช่นแย่งคนที่เรารัก เราควรทำยังไง คือเป็นนักเรียนไม่ควรจะไปคิด เหลวไหลขนาดนั้นนะ คือถ้าเรารักคนอื่นจริงเพื่อนก็มารักด้วยไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่รักกันฉันเพื่อน แต่ถ้ารักกันฉันชู้สาวเนี่ยก็ เตรียมดับอนาคตตัวเองได้นะ เพราะว่าเป็นนักเรียนระดับมัธยมเริ่มจะมีแฟนในเชิงชู้สาวแล้วเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ และอาจจะต้องมีท้องมีไส้ต้องไปทำแท้งต้องมีปัญหาอะไรต่ออะไรอีกติดตามมาและส่วนใหญ่ไปจะเรียนไม่ค่อยจบ เพราะฉะนั้นก็ ควรจะควบคุมความรู้สึกตัวเองให้ได้ มนุษย์ที่เก่งก็คือควบคุมจิตใจตัวเองไว้ได้ ไม่ได้ใช้แบบสัญชาตญาณคือใช้ หลักเหตุผลได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณในทางเพศได้เนี่ย และปล่อยเลื่อนไหลไปตามความปรารถนาของใจ ในสุดก็จะทำใจตัวเองให้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ก็ลองดูคนเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ ไปริมี แฟนมีชู้สาวกันตั้งแต่หนุ่มๆ ผลท้ายเรียนไม่จบคือคนสมัยนี้มันต้องจบปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย แล้วก็มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็มีความรู้ในวิชาชีพสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าในขณะที่ประชากรเพิ่มขึ้นเนี่ย ปริมาณของงานที่จะรองรับการเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยไม่สัมผัสกัน และในขณะเดียวกันพื้นที่เพื่อการเกษตรมันก็มีเท่าเดิม ในขณะที่คนน้อยลงเนี่ย เพราะเมื่อเรามา สู่ระบบการศึกษา ภาคบังคับจนถึงม.6 แล้วควรจะต่อไปให้ได้ปริญญาตรี ก็เรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะถ้าหากว่าเรารักเพื่อนในฐานะที่เป็นเพื่อน ร่วมชั้นเรียนด้วยกัน แล้วก็ดีนะฮะก็ต่างคนต่างเป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าหากว่าคิดในแนวที่ว่าแย่งหรือไม่แย่งอะไรต่ออะไรมันก็ยุ่งเลยนะคิดอย่างนั้นก็ยุ่ง เราควรหยุดคิดไว้ก่อน ก็ต่อไปถามว่าการฆ่าไก่ไปเพื่อ นำมาประกอบอาหาร กับขับรถทับไก่ตาย อันไหน บาปมากกว่ากันและผล กรรมจะเป็นอย่างไร คือในกรณีนี้เราจะเห็นว่ามันตายด้วยกัน แต่ว่าการขับรถทับไก่ตายนี่เป็นอุบัติเหตุ ก็ผู้ขับก็คงไม่เจตนาอะไร แต่ว่าการฆ่าไก่เพื่อนำมาเป็นอาหารนั้นเจตนาครบสมบูรณ์นะ ก็เรียกองค์ของศีลนี่ครบ5ข้อ สัตว์นั้นมีชีวิตเรารู้ว่าสัตว์มีชีวิตเราตั้งจิตที่จะฆ่าทำความพยายามที่ฆ่าแล้วก็สัตว์ตายตามที่เราพยายาม แล้วถามว่าอะไรบาปมากกว่ากันก็ การฆ่าเพื่อปรุงเป็นอาหารบาปมากกว่า แต่ถ้าหากว่าการขับรถทับเป็นเจตนานะฮะมันก็บาปพอๆกัน แต่ตามปกติแล้ว การที่รถไปทับสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอุบัติเหตุ มันขึ้นอยู่กับเจตนานะฮะเพราะว่ากรรมเนี่ยมันก็อยู่ที่เจตนา มันก็ต้องถามคนที่ไปกระทำสองเรื่องนี้ นะว่าตอนขับรถทับไก่ตายเนี่ยคุณเจตนาหรือไม่ ถ้าไม่เจตนาบาปก็น้อยกว่า แต่เจตนาบาปก็คือกัน ก็ต่อไปถามว่าเราควรทำความดีมากเท่าไหร่จึงจะได้ขึ้นสวรรค์ ที่จริงก็ไม่ถึงกับมากนะ สมมติว่าเรารักษาศีลห้าข้อได้เนี่ย ก็ปิดประตูอบายแล้วปิดประตูนรกไม่ต้องเกิดเป็นเปรตไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกไม่ต้องเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเบาๆนี้ก็เกิดเป็นมนุษย์ แต่ทีนี้ถ้าหากว่า คุณธรรมมันเข้มแข็งขึ้น มีจิตเมตตาต่อคนทั้งหลายแสดงออกทางการกระทำทางการพูดตลอดถึงความคิด แล้วก็เลี้ยงชีพในทางที่สุจริต มีการระมัดระวังในเรื่องเพศ ไม่มั่วสุมเรื่องเพศไม่สัมสอนเรื่องเพศ แล้วพูดจาคำที่เป็นคำสัตย์คำจริง มีสติในการทำในการพูดในการคิด อันนี้ก็เป็นหลักประกันได้เลยว่า ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ คือสรุปว่าจับศีลห้าไว้ให้ได้ก็แล้วกันนะ แต่ว่าการทำความดีเพื่อไปบังเกิดในสวรรค์เนี่ยเราต้องทำบ่อยๆคือให้จิตมันคุ้น ถ้าจิตไม่คุ้นต่อความดีเนี่ยก่อนจะตายเนี่ยร่างกายเราก็ไม่แข็งแรง จิตใจก็จะแปรผันและจะคุมความคิดไม่อยู่ จิตมันจะเป็นเหนี่ยวเอาเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็จิตก็อาจจะขุ่นแล้วก็ตายไปก็บังเกิดในทุกขติ เพราะว่า ก่อนจะดับนี่เป็นตัวกำหนดทิศทาง ภพชาติที่เราจะไปอุบัติ พระเจ้าทรงแสดงไว้เป็นหลักรวมๆว่าถ้าจิตเศร้าหมองก็หวังได้ว่าไปบังเกิดในทุกขติ ถ้าตายโดยจิตที่ผ่องแผ้วก็หวังได้ว่าไปบังเกิดในสุคติ บางการระมัดระวังรักษาจิตก่อนดับนี่เป็นเรื่องใหญ่ คือคนเราอาจจะทำความดีมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก่อนจะตายเกิดเป็นดีเอาเรื่องไม่ดีเข้าจิตก็ขุ่นมันก็ตกนรกได้ หรืออาจจะทำเรื่องไม่ดีมาแต่ว่าก่อนจะตายจิตไปนึกเรื่องที่ดีๆซึ่งเคยทำมา จิตใจก็ผ่องใสก็ตายบังเกิดในสุคติได้เพราะงั้นก่อนจะดับจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เขาเรียกว่ามีกรรมารมณ์คือการกระทำในอดีตของเราเนี่ยจะปรากฏภายในจิต แล้วก็มี คตินิมิตารมณ์ คือบ่งบอกถึงสถานที่ที่เราจะไปบังเกิด ว่าเราจะไปบังเกิดดีหรือไม่ดีเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกรรมที่ขึ้นปรุงจิตในขณะนั้นๆคนเราจึงต้องทำความดีต่อเนื่อง แล้วก็บาปถ้าเผลอทำก็ให้หยุด อย่าทำให้มาก เพราะใจที่ยินดีในบาปเนี่ยจะหน่วงเหนี่ยวใจไปสู่นรกได้ แต่การต่อไปนักเรียนถามว่าทำไมคนเราเกิดมาจึงมีกรรมกรรมแปลว่าเจตนาที่บุคคลกระทำความจงใจทำจงใจพูดจงใจคิดเนี่ยกรรมเป็นคำกลางๆอาจจะดีก็ได้อาจจะไม่ดีก็ได้อาจจะกลางๆก็ได้นะกินข้าวก็เป็นกรรมนะอาบน้ำก็เป็นกรรมถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะก็เป็นกรรม ทำอะไรก็เป็นกรรมกรรมกลางๆมันมีเยอะ และกรรมที่มีแต่ผลในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในชีวิตเราก็คือกรรมดีกับกรรมชั่ว กรรมชั่วก็ทำให้เราเป็นคนชั่วแล้วก็ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนกรรมดีก็ทำให้เราเป็นคนดีแล้วก็ประสบความสุขความเจริญ เพราะสิ่งที่ควรจะเน้น มากเป็นพิเศษก็คือพยายามทำกรรมดี แต่ว่าการที่เราเกิดมามันก็สืบเนื่องจากกรรมนะฮะเรายังมีกิเลสเรายังมีกรรมอยู่ยังไงมันก็ต้องเกิดอ่ะ เพราะการเกิดมันเป็นกระบวนการของธรรมชาติ ตราบใดมีกิเลสตราบนั้นก็ต้องมีกรรมเมื่อมีกรรมกรรมกับกิเลสก็รวมกันก็สร้างขึ้นปฏิสนธิวิญญาณตามการปรุงแต่งของกรรม เกิดดีก็ได้เกิดไม่ดีก็ได้สูงขึ้นก็ได้ต่ำลงก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ เพราะว่า ชีวิตสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรม ต่อไปถามว่าลูกที่ฆ่าพ่อแม่ ตกนรกจะได้เกิดหรือไม่ ไอ้ตกนรกแน่ๆแต่ได้เกิดมันก็ได้เกิดแต่เป็นนานอเนกอนันต์นะมันเป็นอนันตริยกรรม แปลว่ากรรมที่ไม่มีกรรมอื่นไปคั่นหรือไปแทรกซ้อนให้ในระหว่างได้ มันจะ ตกนรกลูกเดียว แล้วก็อยู่ในนรกอเวจีมานรกนานแสนนาน นานเท่าไหร่เนี่ยก็สุดที่จะนับได้นะครับเราว่า มันเป็นบาปกรรมที่แรง ก็ดูข่าวรายงานทางโทรทัศน์ที่พูดถึง วิถีชีวิตของคนชราที่ถูกทอดทิ้ง วันนี้รู้สึกว่าจะมีช่อง3มีช่อง7แล้วก็มีช่อง11ก็นึกสลดหดหู่ใจนะฮะว่า ถ้าคนเราทำบาปกันมากมายขนาดนี้ โอกาสที่จะหาความสุข ในโอกาสต่อไปนี่จะยาก เพราะบาปมันจะให้ผลแรง ก็เรียกว่าบาปมันติดจรวดแล้ว ให้ผลแก่คนแรงเพราะงั้นเหตุการณ์ต่างๆที่รุนแรงในที่ต่างๆที่เกิดขึ้น คือถ้าเราไปนึกถึงเรื่องกรรมใช่บ้างนะฮะ มันมีคำตอบ คือศาสนาก็มีคำตอบ อันนี้เป็นกระบวนการของกรรมแต่แน่นอนว่าเราก็ไม่มีญาณอย่างรู้ว่ามันกรรมอะไร ที่เป็นเหตุให้ต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่แน่นอนที่สุดก็คือเกิดขึ้นมาจากกรรม คนที่มีความสุขความทุกข์เนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้ ถามว่าคนเรามีจิตใจวอกแวกจะทำยังไงจิตที่มันเป็นอย่างนั้นมันวอกแวกอย่างนั้นนะฮะ จิตนี่เป็นธรรมชาติที่ดิ้นรนกวัดแกว่งห้ามยากรักษายากจะสายไปในอารมณ์ที่ไม่ค่อยจะดี นะแล้วก็กำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น คือถ้าเราเทียบเนี่ยมันก็เหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันติด อยู่กับน้ำ พอใครยกปลาขึ้นมาจากน้ำเนี่ยปลาจะดิ้นเพื่อจะกลับไปสู่น้ำเพราะงั้นจิตใจของเราก็เหมือนกันมันพอใจยินดีเพลิดเพลิน อยู่กับเรื่อง แต่พูดง่ายแบบกิเลส ส่วนมากแล้วจะเป็นการ กำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมยินดีนะจิตจะอยู่ได้ นาน หรือยังดูรายการหนังสือที่เขาโฆษณาพวกเทปตลกต่างๆนะเรื่อง ที่ กึ่งโป๊กึ่งเปลือยอะไรต่างๆเนี่ยโฆษณากันเยอะ มันเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ หรือแสดงว่าจิตใจของคนหมกมุ่นในเรื่องเหล่านี้ แต่ถ้าเราตั้ง คำถามว่าคุณเสียเวลาหัวเราะไปเป็นชั่วโมงแล้วก็จ่ายเงินไปเป็นหลายร้อยเนี่ยเทปซีดีทั้งหลายนี่ VCD ทั้งหลายเนี่ย มันได้อะไรขึ้นมา แต่คนจะชอบในเรื่องเหล่านั้น เป็นเรื่องที่ พูดยาก เพราะจิตใจมันก็ส่ายอย่างนั้นเนี่ยส่ายไปอารมณ์ที่สนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจ นะตื่นเต้นหวาดเสียววิ่งแล่นหาในเรื่องเหล่านี้สร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา เป็นธรรมชาติของใจเป็นอย่างนั้น เพราะวิธีการทำสมาธินี่คือวิธีการอย่างหนึ่งที่ฝึกใจไม่ให้วอกแวก การอ่านหนังสือก็ดีการทำงานก็ดีงานยิ่งละเอียดเท่าไหร่นี่ใจจะวอกแวกน้อยลงเท่านั้น เพราะถ้าหากว่าใจยังวอกแวกอยู่เนี่ยจะทำงานเหล่านั้นไม่ได้ ท่านฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จึงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี